สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรต้มปลาร้าหมูสามชั้น หมูสามชั้นนุ่มๆหน่อไม้หวานกรุบแถมต้มกับปลาร้ารสชาตินัวมาก กลิ่นหอมของปลาร้าเตะเข้าจมูกไปเลยค่ะ ใครยังไม่เคยทำสูตรนี้ต้องลองนะ ถ้าพร้อมแล้วมาเข้าครัวตามเจ๊หมูแล้วก็จดสูตรดูวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนำหน่อไม้ต้ม เจ็ดร้อย กรัมมาหั่นตรงส่วนของหัวออก จากนั้นหั่นครึ่งเป็นแนวยาว และก็หั่นเป็นชิ้นได้เลยนะคะ อันนี้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมามาหั่นหมูสามชั้นกันค่ะ วันนี้เดียนใช้ เจ็ดร้อย กรัม หั่นครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นได้เลยนะคะ เล็กใหญ่ตามใจชอบ เดียนชอบชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เคี้ยวเพลินมาก ต่อมาเรามาเริ่มทำเครื่องแกงกันเลยจ้า เดียนจะเริ่มจากพริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงในครก ตามด้วยตะไคร้ซอยห้าช้อนโต๊ะ จากนั้นก็โขลกส่วนผสมให้พอหยาบนะคะ นำกระชายห้าช้อนโต๊ะลงไปเลย กระเทียมซอยอีกห้าช้อนโต๊ะ จากนั้นโขลกให้พอหยาบค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยหอมซอยห้าช้อนโต๊ะ โขลกรวมกันให้ละเอียดดีเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยกะปิ เสร็จแล้วก็โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้ละเอียดกลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ เริ่มทำต้มปลาร้าหมูสามชั้นกันเลยจ้ะ ตั้งหม้อตามด้วยกะทิ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เปิดเตาใช้ไฟกลาง จากนั้นนำเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไปเคี่ยวในหม้อเลยค่ะ เอาให้เข้ากับกะทิเลยนะ คนให้กะทิแตกตัวออกจากกันค่ะ ต่อมาใส่กะทิเพิ่มลงไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นที่หั่นเสร็จแล้วลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บห้าช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกห้าช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าห้าช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ ต่อมานำหน่อไม้ต้มที่หั่นไว้ลงไปในหม้อได้เลย คนให้ส่วนผสมซึมเข้าในตัวหน่อไม้ดีเลยนะ คนไปเรื่อยๆจนได้ที่นะคะทุกคน ตามด้วยพริกชี้ฟ้า สองร้อย กรัมค่ะใส่ลงไปเลย สีสันสวยงามน่าอีทน่ารับประทานมากเวอร์ คนอีกสักเล็กน้อยให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ต้มปลาร้าหมูสามชั้นน่ากินมากๆเลย เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ รสชาติน่าลิ้มลองสุดๆเลย หอมกลิ่นปลาร้ากินคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็คือเลิศ ใครที่ลองได้กินต้องติดใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อด้วยนะคะทุกคน เจ๊หมูขอตัวไปกินก่อนจ้า หิวหิวหิว ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ